สวัสดีครับทุกท่านที่รับชมเสือพาไปนะฮะ ตอนนี้ภารกิจซ่อมเก้าอี้ให้แล้วเสร็จนะฮะ จาก บรรดาสี่ช่างหนุ่มหล่อของยูทูบเบอร์เรานะฮะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะ ก่อนลุงกลับนะฮะภารกิจนี้นะฮะเสร็จจริง ๆ แล้วนะฮะลุงยังไม่กลับนะฮะตอนนี้เสร็จแล้วนะฮะ
โอ้เท่เลยฮะเท่เลยฮะ
ก็มีช่างพงนะครับ
ดูท่านั่งนะ
มีบ่าวนุ
เอาแล้วนี่คนตัวใหญ่มาแล้วนี่
นะฮะมีเอชชัยชาแนลนะ
อะไรขึ้นนะ เดี๋ยวโดนแน่โดนโน่นโน่นโน่นนะคะโดนแล้วโดนแล้วนะคะ
โอ้
กำลังโดนแล้วนะคะ
ย
โอ้หยอกกันนะพี่น้องดูหยอก
โหแกล้งกันนะคะเนาะโอ้ดูความรู้
นะฮะ คือเสร็จก่อนที่ลุงจะกลับแล้วนะฮะพอลุงบอกว่าให้แล้วเสร็จก่อนลุงกลับมานะฮะนี่นะฮะเสร็จแล้วนะครับ
นี่ค่ะคือสนุกสนานนะคะเนาะค่ะ
เออ
ดูแข็งแรงด้วยนะฮะดูแข็งแรงมากกว่าเดิมนะฮะ
นั่น
เพราะเป็นการใช้เหล็กสองขานะครับ ทุกคนดูดีๆนะฮะ
จริงเลยฮะสนุกจริงๆเลย
ใช้เหล็กสองขานะครับ ถ้าเป็นแบบสีแดงจะมีเหล็กแค่ขาเดียวนะฮะแต่นี่คือใส่สองขาเลยนะฮะ
สนุกจังเลย
นั่งผิงไฟ
นั่งพิงไฟ นั่งพิงไฟตอนเช้า
ใช่ใช่ใช่
ตอนเย็นก็ได้
ตอนเย็นก็ได้
อืม
กลางวันได้ไหม
ได้
โอ้กลางวันผมว่าไม่เหมาะมันจะร้อนมากกว่านะ
ไม่ได้ก็เสือมานั่งไง
เสร็จแล้วรู้แล้วรู้แล้วเดี๋ยวเอาไอ้นั่นทำเป็นแบบเหมือนป้ายรถเมล์มาตั้งเอาไว้
ฮะ
หรือว่าจะเข้าคิวซื้อชามาดิพิษ
เออ
เข้าคิวซื้อผ้าป้าคำใสหรือเปล่า
เออ
นั่งคิวรอคิวก่อน
รอคิวรอคิว
รอจับบัตรคิว มันเหมือนเข้าธนาคารเลยเนาะ
เออ
นั่งรอคิวนะ
เสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะภารกิจซ่อมเก้าอี้นะฮะ
บ้านแม่คำใสต้องมีโต๊ะแล้วนะ
เอ้า เอ๊ะทำไมร้านนี้คนเยอะจังเขาทำอะไรกัน นะ เขาทำอะไรกัน
อันเดี๋ยวให้ดูเปรียบเทียบนะทุกคนนะครับเห็นไหมครับ แบบเดิมนะฮะแบบเดิมจะมีเหล็กเดียวนะฮะเหล็ก นะเหล็กตรงกลางนะฮะที่เป็นตัวรองนะฮะรองน้ำหนักนะจะมีแค่อันเดียวนะฮะเห็นไหมครับผมนะครับ
นะครับบ้านลุงจิมมี่ก็
แต่ตอนนี้นะฮะหลังจากที่มันพังไปแล้วนะฮะก็ซ่อมใหม่ใส่เหล็ก2อันนะฮะใส่เหล็ก2ขานะครับ
แก้ว
เพื่อเพิ่มความแข็งแรงนะครับ
มันโยกเยกไหมลองดูดิ
ไม่โยกไม่โยกไม่โยก ถ้าตุ่มตามนั่งอ่ะ
โอ้ก็เชื่อมอย่างดีอยู่นี่เนาะ โอ้เชื่อมโอเคอยู่นี่
ฝีมือสี่ช่างนะฮะ
เดี๋ยวมันดับก่อน ง่ายพี่
เดี๋ยวเขาจะย้ายกองไฟมาแล้วทุกคนเพราะว่ามีที่เนาะ
นี่นะครับไว้นั่งผิงไฟเพราะตอนเช้าๆเราไม่มีที่นั่งเลยเนาะ ไม่มีที่นั่งผิงไฟ
แล้วก็นั่งไลฟ์สด นั่งไลฟ์สดนั่งเรียงกันนะฮะแล้วก็
ครับ
เสียงก็ตีกันนะฮะ FC ก็มึนเลย
ทางฝั่งนู้นก็จะมีเก้าอี้สี
เขาก็
ทีนี้นะฮะ
แดงนะคะ
เอาก็เอาเลย
ค่ะตรงบ้านตรงหน้าบ้านลุงจิมมี่ก็มีเก้าอี้นะคะ
เอาสวยไหม
มีเก้าอี้นะคะก็จะได้นั่งนะคะ
มุมแดงกับมุมน้ำเงินนะครับ
เออ
<laughs> ใครอยากนั่งมุมไหนนะฮะ
มุมแดงกับมุมน้ำเงินใครอยากนั่งมุมไหนก็เลือกเอาเองนะ
ซ่อมเสร็จแล้วเดิมทีปกติตัวนี้มันขาหักเนาะ
ครับผม
มันขาหักเก็บไว้
ครับผมใช่ค่ะ
มัน
นานแล้วนะครับครึ่งปีแล้วนะฮะ
ก็เลย
เก็บไว้ครึ่งปีแล้ว
เอามาซ่อมบำรุงนะ
เก้าอี้ตัวนี้อยู่ครึ่งปีแล้วค่ะ
เอาไว้ใช้ประโยชน์เนาะ
ตัวนี้ ใช้ประโยชน์ได้แล้วนะคะ
โอ้ตอนนี้พอฟื้นก็ดีใจนะได้เก้าอี้ใหม่เช็ดใหญ่เลย
ดีใจได้เก้าอี้นะฮะได้เก้าอี้ใหม่
รองรับลูกค้า เวลามานั่งรอคิวเข้าซื้อของในร้าน
ให้แอนแล้วนะเมื่อคืนดูลุงหลับอยู่พี่วัชรีขอบคุณค่ะพี่วรัญญาสวัสดีค่ะแอนนิกกี้ไม่มาฝากหมูไว้อ๋อเหรอคะจริงบอกอ้าว
นั่งตากแดดรอ
แล้วคอยเห็นตัวไหนวะโอ้ลงไปตาอ๋อปีโป้
ปีโป้
อ๋อนิกกี้เหรอคะโอ้จ้าจ้านั่งตากแดด อ้าวลุงจิมมี่ไปไหนแล้วเนี่ย สบายดีน้องแอนสวัสดีค่ะสบายดีค่ะพี่
เดี๋ยวพี่เสือจะเอาไข่ไปเก็บก่อนนะครับผมนะครับ
POM นะคะพี่อัชราสวัสดีค่ะจัดไปจัดไป
ไข่จากคุณโปโป้นะครับผมนะฮะ เดี๋ยวเราไปเก็บที่บ้านกันก่อนนะครับ โอ้แดดแรง แดดร้อนนะเมื่อเช้ายังหนาวอยู่ดีๆนะฮะแต่ตอนนี้แดดแรงแดดร้อนแล้วนะครับผมนะ โอ้ไข่5 แผงนี่มันหนักเหมือนกันนะเนี่ย ทำไปเล่นไปนะฮะ หรือเปล่า โอ้ย ของพี่เสือ1แผงนะฮะเดี๋ยวพี่เสือก็จะไปเก็บที่บ้านนะครับผม โอ้ยหนักเหมือนกันนะเนี่ยไข่5 แผงนะทำไปเล่นไปนะฮะ นะก็ต้องนะขอบคุณคุณโปโป้นะครับนะฮะอ้าวตอนนี้เข้ามาอยู่ในช่องพอดีนะฮะ ขอบคุณนะครับนะสำหรับ ให้ยูทูบเบอร์ได้มีไข่รับประทานเนาะนะฮะหลังจากที่ไหว้ปู่ปาริจิตเสร็จแล้วในเรื่องของสุขภาพนะครับผมนะเมื่อกี้ก็บอกไปในช่องพี่ระวันไปแล้วนะ ขอให้คุณโปโป้นะสุขภาพแข็งแรงนะครับ หายจากอาการเจ็บไข้ได้ป่วยทั้งสิ้นนะฮะในปีนี้ก็ขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะครับผม ที่สำคัญคือร่ำรวยร่ำรวยเนาะ เดี๋ยวเอาไข่ไปเก็บที่บ้านก่อน เสียงอะไรกันทางโน้นเสียงดังอะไรกัน มีอะไรหรือ ทางนู้นมีอะไรไม่รู้นะเสียงดังสนั่นหวั่นไหวเขาทำอะไรกัน ไปไหนอ่ะ
ไปยกล็อก
ฮะ
ไปยกล็อก
ยกจากไหนไปไหน
บ้านลุง
ยกไปไหน
ไปบ้านลุง
นั่นแหละยกจากที่ไหน ยกที่เต่างอย
นะ ไปซื้อที่เตางอย
เราไปเอาอิฐบล็อกก่อน
ไปเอาตรงนี้แหละ
เอาตรงนี้
ไปด้วยกันไหมอ่ะ
ตรงนี้คือตรงไหนอ่ะ
เออเดี๋ยวไป นี่ค่ะรถของนายโพนะทุกคน
อ้าวโอ้เมื่อก่อนเป็นรถกระสอบนะครับ
นี่ค่ะ
ตอนนี้พัฒนาแล้วนะฮะ
พัฒนาแล้วนะคะพัฒนาแล้ว
โอ้มีรถพ่วงแล้ว
ไปขึ้นรถเอาขึ้นให้เราขึ้นบอก
เออขึ้น
เฮ้ยเราขึ้นได้เหรอ
ได้แอนขึ้นได้ นั่นแหละ
เออไป
เอาขาขึ้นเออนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละไปไปไป เอาขามา
เฮ้ยเราไม่เห็นตัวเองเลยอ่ะ
เอาขามา โอ้ย
เดี๋ยว เฮ้ย โอ้ยจับตัว
ไปเอาพวกเรือนไหม
จับถ่ายคลิปมาทางนี้หน่อย
ไปเปลี่ยนกับพี่เสือไหมสักหน่อยไหม
ไม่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 
เดี๋ยว
เดี๋ยวเราจะเอาอีกล็อกที่ไหน
บอกว่าเอาอยู่ไหนนะ
ล็อกนู่นไง
นู่นไงบล็อกน่ะ
เออ
เป็นไงพี่แอน
โอ้ยเจ็บตูดเฮ้ยดูรถดูทางดูทาง
เหมือนตอนเด็กๆไหม
เออเหมือนตอนเด็กๆเลยโอ้ยสนุกสนุกสนุก เฮ้ยสนุกอ่ะ เออ เฮ้ยแจ๋วเลยอ่ะนายโคตรแจ๋วเลยอ่ะ เออ ถอยได้ไหมถอยได้ป่ะ ดูวิธีถอยนะตั้ง
วิธีถอย <laughs>
เดี๋ยวมันหนักถอยด้วย
ไม่
จะก้อน
มันตรงนี้มี11ก้อน
เออ
เปลี่ยนอยู่ของผมมีประมาณ
เออ
8 ก้อน 9 ก้อน
ครับผม
ตรงไหนอะ
มันมีที่วางที่เดินขึ้นบันไดอ่ะ
นั่นเหรอ
ครับมันมีส่วนนึงเป็นของพี่พอลลี่
โอ้ยทุกคนอ่ะ
เออ
ไอ
นั่งดีมากเลยขอบคุณขอบคุณของเสือพาไปด้วย
เนี่ย เน็ตหายไปไหน
อ้าว
เอาได้บอกตรงบันไดนะบอก
ทำไมเน็ตหลุดล่ะ
ได้แต่บอก
สงสัยวิ่งตอนวิ่ง
เออ
มันมีสองเจ้าของพี่พอลลี่ส่วนหนึ่งของลุงส่วนหนึ่ง
ของลุงส่วนหนึ่งของคุณพอลลี่ส่วนหนึ่ง
ไหนของเจ้า
ที่มันใหม่ๆอ่ะ
อยู่ตรงบันไดตอนนี้เขาทำเป็นบันไดอยู่ ไปเอามาหมดเลยแล้วคุณจะมีอะไรขึ้นบ้าน
โอเคนะคะคลิปนี้ก็ขออนุญาตลงคลิปนะคะตอนนี้เราอยู่ภารกิจ
แล้วคุณจะมีอะไรขึ้นบ้านล่ะ
พี่เฟื่องสามมั่ง
ขนบล็อกค่ะนะคะ
กับพี่หนูนาไม่รู้กี่ก้อนอ่ะ
เหรอ
หมุนหมุนโอ้มันเป็นยางหมุน
ต้องไปเอามาให้มันได้ 20 ก้อน
เมื่อกี้เอาไข่ไปเก็บไว้ที่บ้านแล้ว4 แผงจากคุณโปโป้
โอ้ขอบคุณครับพี่โปโป้ขอบคุณพี่เสือด้วยนะครับ ขอบพระคุณมากสำหรับไข่นะครับ
คน